วิทยาศาสตร์ทางใจของการทำสมาธิ เป็นสิ่งที่ตะลึงโลกเลยก็ว่าได้ เมื่อ Time Magazine ฉบับวันที่ 4 สิงหาคม 2546 ได้อุทิศเนื้อหากว่า 10 หน้ากระดาษ พร้อมภาพประกอบสีสีเป็นจำนวนมาก ให้แก่เรื่องราวที่เป็นแนวโน้มใหม่ของมวลมนุษยชาติ นั่นก็คือสกู๊ปพิเศษว่าด้วยวิทยาศาสตร์ทางใจของการทำสมาธิ Time Magazine พาดหัวไว้อย่างน่าทึ่งว่า นักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาวิจัยเรื่องสมาธิ แพทย์ก็เชียร์ให้นั่งสมาธิ ชาวอเมริกันนับ10 ล้านคนก็นั่งสมาธิทุกวัน ในสหรัฐอเมริกา คนอเมริกัน 10 ล้านคนนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอเป็น2เท่าของ 10 ปีที่แล้ว สถานที่หลายแห่งในสหรัฐอเมริกา เปลี่ยนเป็นที่นั่งสมาธิ จนคนเรียกแถบนั้นว่าเป็นแถบของชาวพุทธ นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าห้องเรียนทุกเช้า นักกฎหมาย นักธุรกิจ คนทำงานสาขาอาชีพต่างๆ ต่างก็นั่งสมาธิตามที่หน่วยงานของตนจัดให้อย่างสม่ำเสมอ ดาราภาพยนตร์ นักการเมือง นักเขียน ต่างก็นั่งสมาธิ แม้แต่นักโทษในคุกก็มีห้องนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิทำให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ทำให้สุขภาพดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น และสร้างความสามัคคีปลองดองให้เกิดขึ้น การนั่งสมาธิทำให้ร่างกายมีสภาวะเหมือนก่อนจะหลับแต่ไม่ได้หลับ มันทำให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใส ช่วยขจัดความขัดแย้งในจิตใจ ทำให้ใจอยู่นิ่งท่ามกลางความสับสน เมื่อใจอยู่นิ่งจะเข้าใจสถานการณ์และเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้น ทำให้ยอมรับมันด้วยความสงบและมีความสุขมากขึ้น สาเหตุที่แพทย์แนะนำให้คนไข้นั่งสมาธิก็เพราะว่า ผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์จากการสแกนคลื่นสมองพบว่า มันทำให้ระบบลิมบิก ซึ่งเป็นส่วนควบคุมด้านอารมณ์และความจำดีขึ้น ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจ ลมหายใจ และการเผาผลาญในร่างกายเป็นปกติ สมาธิช่วยทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้มากขึ้น สามารถรักษาโรคร้ายแรง เรื้อรังเช่นโรคหัวใจ โรคเอดส์ โรคมะเร็ง ความดันโลหิตสูงและโรคใจสั่น คนป่วย 14,000 คนที่นั่งสมาธิ ไม่ต้องกินยาแก้ปวดอีกต่อไป สมาธิสามารถรักษาจิตใจที่ปั่นป่วน กดดัน สมาธิสั้นวุ่นวายไม่หยุดให้หยุดนิ่งได้ นอกจากนี้ พลังของสมาธิยังรักษาคนไข้ที่เป็นโรคผิวหนังอักเสบร้อนแดง ให้มีผิวใสขึ้นเป็น4เท่าของผู้ที่ไม่ได้นั่งสมาธิอีกด้วย นักเขียนที่เคยกินยาแก้เครียดมาตลอดชีวิต เมื่อนั่งสมาธิก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาอีกต่อไป ผู้กำกับการแสดงและดาราภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็นั่งสมาธิ ทำให้ลดความกดดันจากอาชีพที่เป็นคนดังที่มีชื่อเสียงได้ การนั่งเงียบๆและทำจิตใจให้สงบ ทำให้รู้ตัวมากขึ้น มองเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพให้สง่างามมากขึ้น และแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้ดีขึ้น ผลวิจัยพบคลื่นสมองสุดพิเศษจากการทำสมาธิ ระดับคลื่นสมองคือตัวกำหนดระดับจิตสำนึกและความตระหนักรู้ คลื่นสมองคือการแกว่งขึ้นขึ้นลงลงอย่างเป็นจังหวะ มันคือจังหวะของแรงดันไฟฟ้าอย่างหนึ่งระหว่างส่วนต่างๆของสมอง ซึ่งเป็นผลให้เกิดกระแสการไหลของไฟฟ้าขึ้น สภาวะของคลื่นสมอง คือกิจกรรมทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นภายในช่วงความถี่หนึ่งๆที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด 4 สภาวะด้วยกันคือ คลื่นสมองระดับเบต้า อัลฟา ทีต้า และเดลต้า นอกจากนี้ ผลวิจัยยังพบคลื่นสมองที่เกิดขึ้นได้ยากที่เรียกว่าคลื่นสมองแกมมา เป็นคลื่นสมองชนิดพิเศษที่เกิดขึ้นได้จากการทำสมาธิ ในอดีตเคยเชื่อกันว่า คลื่นสมองและสารที่หลั่งจากสมองนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถบังคับหรือควบคุมได้ แต่ในปัจจุบันได้มีการทดลองและตรวจวัดคลื่นสมองด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์พบว่า มนุษย์สามารถควบคุมคลื่นสมองและสารที่หลั่งจากสมองได้ หากมีการฝึกฝนทางจิต หรือทำสมาธิให้ควบคุมสภาวะอารมณ์และจิตใจได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องเร้นลับที่หาคำตอบไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ ฝึกฝนได้ในขณะที่เราดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติ มนุษย์สามารถควบคุมคลื่นสมองจากการทำสมาธิได้ มีการทดลองเพื่อตรวจวัดสแกนสมอง ด้วยวิธีที่ก้าวหน้าที่สุดของบรรดาผู้เชี่ยวชาญการทำสมาธิภาวนา โดยคุณแดเนียลโกแมน ร่วมกับคุณริชาร์ดเดวิดสัน ในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ผลที่ได้น่าสนใจมาก เขาพบว่าคลื่นสมองของนักภาวนาเหล่านี้ต่างจากคนทั่วไป การค้นพบที่สำคัญที่สุดจากการศึกษาครั้งนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นสมองชนิดแกมมา สมองของคนเรา โดยปกติจะผลิตแกมมาออกมาเพียงช่วงสั้นมากๆ มันจะผลิตออกมาในช่วงที่แก้ปัญหายากๆได้สำเร็จ ซึ่งจะผลิตออกมาเพียงครึ่งวินาทีเท่านั้น ที่น่าประหลาดใจก็คือ สมองของผู้เชี่ยวชาญการทำสมาธิภาวนา มีคลื่นแกมมาสูงมาก และมันยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ มันไม่ได้มีอยู่แค่ระหว่างการปฏิบัติภาวนาหรือทำสมาธิเท่านั้น แต่มันเหมือนกับเป็นสภาวะปกติของพวกเขาเลย ผลวิจัยนี้ทำให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของสมาธิ แม้เราอาจมองว่าเป็นการทำสมาธิระดับสูงเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว คนทั่วไปก็สามารถฝึกฝนให้สมองทำงานอยู่ในช่วงคลื่นสมองระดับอัลฟาได้ คลื่นความถี่ของสมองระดับนี้ จะเกิดขึ้นเมื่อสบายใจ ในเวลาจดจ่อกับกิจกรรมใดๆอย่างต่อเนื่องระยะเวลาหนึ่ง หรือเข้าสมาธิในระดับที่ไม่ลึกมาก ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่สมองเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นสภาวะที่จิตมีประสิทธิภาพสูง ร่างกายจะไม่ทำงานอยู่บนฐานแห่งความกลัวหรือวิตกกังวล แต่จะมองชีวิตอย่างสนุกสนาน มีความรู้สึกอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความผ่อนคลายและมีปิติสุข คลื่นสมองระดับอัลฟา เป็นประตูพัฒนาไปสู่การทำสมาธิในระดับลึกขึ้น ซึ่งก็คือคลื่นสมองระดับทีต้า ระดับพฤติกรรมภายใต้ความถี่ของคลื่นทีต้า เป็นลักษณะที่บุคคลคิดคำนึงเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งจะพบได้ทั้งลักษณะที่จิตรู้สำนึกและจิตไร้สำนึก มันจะปรากฏออกมาเป็นความคิดสร้างสรรค์ เกิดความคิดที่ยังเห็น มีความสงบทางจิตและมองโลกในแง่ดี เกิดสมาธิแน่วแน่และเกิดปัญญาญาณ มีศักยภาพสำหรับความจำระยะยาวและการระลึกรู้ ในขณะที่สมองทำงานอยู่ในช่วงของคลื่นระดับอัลฟา คลื่นสมองระดับทีต้า หรือช่วงที่คลื่นความถี่สูงขึ้น จะช่วยให้เรายิ่งผ่อนคลายและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่สภาวะในปัจจุบันที่ทุกสิ่งรอบตัวต่างเต็มไปด้วยความเร่งด่วนและวุ่นวาย มันจึงดึงความสนใจสมองของคนส่วนใหญ่ออกไป ทำให้การทำงานของสมองอยู่ได้เฉพาะช่วงคลื่นเบต้าเท่านั้น คลื่นสมองเบต้า คือคลื่นสมองที่มีจังหวะรวดเร็วไม่สม่ำเสมอ บอกถึงความสับสนวุ่นวายทางความคิด ซึ่งเป็นภาวะปกติของคนทั่วไป คลื่นสมองอัลฟา คือคลื่นสมองที่มีขนาดใหญ่กว่า บอกถึงความสงบและมีสมาธิ เป็นภาวะที่จิตใจมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้และจดจำ คลื่นสมองทีต้า คือจังหวะที่คลื่นสมองระดับอัลฟาช้าลงและมีพลังงานสูงขึ้น ทำให้สมองส่งคลื่นทีต้าออกมา ซึ่งจะเกิดเพียงช่วงสั้นๆ ในขณะที่ร่างกายอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น คลื่นเดลต้า เป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นในขณะนอนหลับลึก มีความถี่ต่ำสุดแต่มีพลังงานสูง เป็นประโยชน์ต่อส่วนความจำของสมองมาก จิตใจสงบ ความคิดไม่วุ่นวาย งานวิจัยล่าสุดมากมายพิสูจน์ให้เห็นว่า การทำสมาธิสามารถเปลี่ยนสมองระดับธรรมดาให้ขึ้นสู่ระดับอัจฉริยะได้จริงๆ ทีมวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้ทำงานวิจัยลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี 2011 พบว่า สมองส่วนเนื้อเทา ของผู้เข้าร่วมการทดลองฝึกทำสมาธิติดต่อกัน 8 สัปดาห์ มีความหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ล่าสุดทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแคมบริดจ์ได้รวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยถึง 20 ชิ้นพบว่า การทำสมาธิมีผลดีต่อสมองถึง 8 บริเวณด้วยกัน 2 บริเวณที่เพิ่มพลังได้อย่างมหาศาลและไร้ขีดจำกัดคือ สมองส่วน ACC และสมองส่วนฮิปโปแคมปัส สมองส่วน ACC ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมตนเอง ทำให้สามารถตั้งใจมีสมาธิจดจ่อและควบคุมพฤติกรรม ช่วยควบคุมการตอบสนองแบบอัตโนมัติ และช่วยให้การตัดสินใจมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ผู้เข้าร่วมการทดลองที่ ACC มีปัญหาในการติดต่อกับสมองส่วนอื่นๆนั้น จะทำแบบทดสอบเกี่ยวกับความสามารถในการปรับตัวได้ไม่ค่อยดี เพราะจะมีพฤติกรรมยึดติดกับกลยุทธ์การแก้ปัญหาที่ไม่ได้ผล ในทางตรงกันข้าม กลุ่มที่ทำสมาธิภาวนา จะทำคะแนนแบบทดสอบดังกล่าวออกมาได้ดีมาก มีสมาธิจดจ่อและตอบคำถามถูกต้องมากกว่าผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธิ นอกจากนี้ การทำงานของ ACC ในหมู่ผู้ที่ทำสมาธิภาวนา ยังคึกคักกว่าผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธิอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์ระบุว่า ACC นั้นน่าจะมีความสำคัญเป็นพิเศษ ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การทำสมาธิภาวนา สามารถทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงได้ สมองส่วนฮิปโปแคมปัสทำหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์และความจำ ด้านนอกของฮิปโปแคมปัสนั้น ถูกครอบคลุมด้วยปุ่มรับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล ถ้ามีความเครียดเรื้อรัง ฮิปโปแคมปัสจะเกิดความเสียหาย และส่งผลร้ายในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาทางร่างกาย ที่เห็นได้ชัดคือผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และโรคเครียดหลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ นักวิจัยพบว่า การทำสมาธิทำให้ฮิปโปแคมปัสแข็งแรงขึ้น ทำให้ผู้เจริญสมาธิมีความสามารถจะฟื้นตัวจากสภาวะทุกข์ได้อย่างรวดเร็วขึ้น บรรดาคณาจารย์และนักวิจัยฮาร์วาร์ดมองว่า การทำสมาธิเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำ เพราะมันจะทำให้มีความฉลาดทางอารมณ์และเอาชนะทุกปัญหาได้ สำหรับใครที่อยากลองทำสมาธิ ดร.โคอีคาไมเคิลมีคำแนะนำดังนี้ 1. เริ่มจากฝึกหายใจลึกๆเป็นประจำ สำหรับมือใหม่ อาจจะยังไม่ต้องเริ่มจากนั่งสมาธิอย่างจริงจังทันที แต่อาจจะเริ่มจากการฝึกหายใจลึกๆเป็นประจำ การหายใจลึกๆ มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ มันจะช่วยรีเซ็ตระบบประสาท ในลักษณะที่เป็นประโยชน์ในด้านการปรับอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกำลังตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด 2. เปลี่ยนกิจกรรมเดิมๆให้เป็นโอกาสในการเจริญสติ การเปลี่ยนกิจกรรมปกติให้เป็นโอกาสในการเจริญสติคือ การเดินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แทนที่จะเดินแบบใจลอยและคิดเรื่องต่างๆไปเรื่อยเปื่อย ให้ลองฝึกตัวเองจดจ่ออยู่กับการหายใจ หรือบางครั้งที่ทำงานหลายอย่างจนเครียด ความคิดอาจติดอยู่กับคำพูดของคนรอบข้าง ลองเปลี่ยนมาหายใจลึกๆ แล้วนึกถึงความรู้สึกในร่างกายของตัวเอง ในขณะที่ขาและแขนกำลังเคลื่อนไหว หรือดูจังหวะของลมหายใจเข้าและออก การทำแบบนี้จะช่วยดึงตัวเองออกจากความคิดวุ่นวาย ทำให้มีสติและรู้ตัวมากขึ้น 3. พยายามหยุดความเร่งรีบที่ไม่จำเป็น ลองสังเกตความเร่งรีบของตัวเองดู โดยเฉพาะช่วงเวลาสั้นๆที่คุณเร่งรีบ ตระหนกและเครียด ลองพยายามหยุดอาการเร่งรีบเหล่านั้นลง แล้วคุณจะรู้ว่าสามารถทำสิ่งต่างๆรวดเร็วขึ้นได้โดยไม่ต้องเร่งตัวเอง ลองเปลี่ยนมาทำสิ่งนั้นๆอย่างใจเย็นลง จุดสำคัญอยู่ที่การตื่นรู้ว่าตัวเองกำลังเร่งรีบเกินไปโดยไม่จำเป็น เมื่อจับจุดได้แล้ว ให้หายใจเข้าลึกๆและตั้งสติใหม่ จากนั้นก็ดึงสติกลับมาโดยไม่ต้องหงุดหงิดเลยแม้แต่น้อย 4. ลุกออกจากโต๊ะเพื่อทำสมาธิสูตรเร่งรัด ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานที่ออฟฟิศในแต่ละวัน คนทำงานจะต้องพบเจอเรื่องที่กระทบอารมณ์และจิตใจไม่มากก็น้อย หากอยู่ในสถานการณ์ที่อารมณ์ไม่นิ่ง มีความเครียดหรือความคิดสับสนวุ่นวาย ให้ลุกออกจากโต๊ะทำงาน แล้วทำสมาธิอย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาเพียง 2-5 นาที เพื่อดึงเอาตัวเองออกจากความวุ่นวายภายนอก เพื่อทำให้จิตใจสงบลง เมื่อจิตใจและอารมณ์นิ่งขึ้นแล้ว ก็สามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในยุคที่มีข่าวสารมากมายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้สมองทำงานอย่างไม่สิ้นสุด ส่งผลให้เกิดความเครียดสะสมและหงุดหงิดได้ง่าย การฝึกสมาธิเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มระดับของสารเซโรโทนินในสมอง ช่วยยับยั้งไม่ให้สมองสร้างอารมณ์ด้านลบ ในขณะที่ทำสมาธิ จะช่วยระบบไหลเวียนเลือดและการเผาผลาญอาหาร ทำให้กระฉับกระเฉง ไม่เหนื่อยง่าย อารมณ์แจ่มใส สมองไบรท์ ช่วยให้ความจำดีขึ้น ขอบคุณที่มาของคลิปดีๆนี้ แปะไว้ใต้ลิงก์ให้ทุกคนได้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้ว ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ